สิบสัตว์ ไอตีหน้าหู
เออไอตีหน้าหู
เหี้ยสามสี่ตัวอยู่กูโซเฟียเหลือหนึ่ง อีกตัวหนึ่งพี่ไอตัวนึงต้าโซเฟียเหลือหนึ่งเดี๋ยวไล่ไล่มันดิ กูแบงโทร ตายนะครับ
น้องแปะไว้ที่ห้อง
เลือดน้องอาจอาจรักษาพวกมึงได้ ไอ้เหี้ย งาน
ไม่ทัน
โอ้ ตายอ่ะคิดเจน
ไปแผ่นนะ
ผมว่าอะไรวะ คมหน่อยคมหน่อย
แล้วนึงพี่ผมกำลังมีปัญหา
อืม
โมกตายละ
โอ้ชิต
ว่าไม่ระเบิด
โอ้ย
โอ้ กูโดนเพื่อนกูยิงว่ะคนไทย
เออนั่นแหละไอ้เหี้ยนั่นแหละ พอใจละ
เออลุกเลยดิโล
ไม่งงอ่ะ
เดี๋ยวโดนฝรั่งไอ้เหี้ย มาขวาละ
ยังไงต้อง ไอ้เหี้ยโดนหัว
ขวาละ
โดน เฮ้ย report report report
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำอธิบายห้องน้ำมด
กูล่วงดิเหี้ย
ตอนนี้ทำเหี้ยไม่ได้ มึงล่วงนะมด สวยน้องชาย
เฮ้ย ซ้าย
โอ้เหี้ยเอ้ย
มาแล้วไป วันวีที situation โอ้
รูในตำนาน
นั่นแหละ
ตัวหนึ่งอยู่ไซไซบีนะ นั่นละออกมาแล้วมั้ง
หลังบาร์ไอหลังหลังบอมอะ
ตัวเอาไซมั้ง โอบีพี่
เอ็งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ
เรียบร้อย
ไอ้กระแพงที่มันมีรั้วน่ะ
เออเดี๋ยวแพนตรงนี้
อ๋อตรงนี้